กลายเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้ไปแล้วนะคะ รู้สึกปวดเมื่อไหร่ก็ต้องหยิบมา แท่นยืดขาแบบนี้คุณผู้ชม ยืดเส้นบรรเทาอาการทันที ดิฉันก็มีที่บ้าน โอ้โห มันเจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยนะ ซึ่งพี่กวางกมลชนกนะคะ บอกว่ามีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมาหลายปี เชื่อว่ามาจากการที่เคยประสบอุบัติเหตุตกบันไดค่ะ หรือผลมาจากการเล่นบทบู๊บู๊ในอดีตนี่แหละที่ยังต้องสู้ เพราะว่ายังต้องสวยนะคะ เวลาอยู่บนเวที โดยเฉพาะเวลาออกงานหรือว่ารับงานร้องเพลง ก็จะปฏิเสธรองเท้าส้นสูงไปเลยก็คงไม่ได้ แต่ปรับนะคะ ขอเปลี่ยนเป็นแบบส้นตึกแทน รองรับทั้งหน้าเท้าหลังเท้าค่ะ ถ้าจะเป็นส้นเข็มสูงปรี๊ดแบบแต่ก่อนเนี่ยคงต้องลืมไปเลย อาศัยการดูแลตัวเองแบบนี้แล้วก็มีการออกกำลังกายในน้ำด้วยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพที่ผ่านมาค่ะ ก็คือมีการผ่าตัดเนื้องอกที่มดลูกเมื่อราว2 ปีก่อนผลส่วนหนึ่งพี่กวางบอกเลยว่ามาจากความเครียดค่ะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอะไร แต่เพราะอยากวัดใจวัดฝีมือ เมื่อตอนคืนวงการละครรับเล่นบทร้ายแบบที่ไม่เคยมาก่อนเลย จนส่งผลร้ายกับร่างกายนี่แหละค่ะ
จริงๆตอนนี้อยากเล่นตลก <laughs> อยากเล่นฮาๆอยากเล่นเบาๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเครียดมากเครียดมามากเพราะเล่นเครียดแล้วมันทำให้ไม่ดีต่อร่างกาย
มีผลเลยใช่ไหม
สภาพจิตใจก็มันร้ายมากไงบอกมันเลวอะเล่นเป็นคนเลวเลวร้ายร้ายมากผิดศีลทุกข้อยาก เครียด
ซึ่งที่ผ่านมา
เนื้องอก
เกิด
หมอบอกค่ะเนื้อมันงอกอยู่แล้วใหญ่ขึ้นอย่างเร็วมากจนไปชนกระเพาะปัสสาวะหมอบอกว่าเนี่ยหมอเพิ่งรู้เนี่ยคุณกวางไปเล่นละครอย่างนี้หรอบอกใช่ค่ะเกี่ยวเหรอคะเกี่ยวสิเวลาคุณกวางเครียดมากอะฮอร์โมนมันจะเรื่องผ่าตัดโอเคหมดละมดลูกปีกมดลูกรังไข่ออกไปหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย
อืม
ค่ะ
มีผลต่อการใช้ชีวิตเรื่องฮอร์โมนเรื่องอะไร
มีผลต่อฮอร์โมนค่ะก็หมอก็ให้ฮอร์โมนทดแทนค่ะก็เนี่ยชีวิตก็ตอนนี้มียาหลายชนิดเลยค่ะ
อธิษฐานจิตใจ หากเกิดชาติไหน ปัญหา ดอนใดๆทุกสถาน ดลให้เราได้พบเจอเป็นคู่กัน วอนสวรรค์ ได้ไหม
โอ้โห ถ่ายทอดได้ดีมากนะคะ บทเพลงประกอบละครคู่กรรมนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าผ่านบทที่ท้าทายมามากแล้วค่ะ ปัญหาเรื่องสุขภาพตอนนี้อดีตนางเอกคู่กรรม ก็เลยยังไม่อยากกลับไปลุยงานละครสักเท่าไหร่นะคะ เพราะมีอีกงานที่ทำแล้วฟินแล้วก็มีความสุขมากนะคะ เพราะว่าหลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าพี่กวางกมลชนกนี่แหละ เป็นนักร้องคนหนึ่งค่ะ ที่เคยมีอัลบั้มของตัวเองเลยร้องเพลงประกอบละครไว้ก็เยอะนะคะ แถมยังมีฝีมือเล่นกีตาร์ด้วยทำให้ช่วงนี้ถ้ามีใครมาชวนไปร้องเพลงที่ไหน พี่กวางบอกว่ายิ้มรับเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการรับงานแค่ช่วงสั้นๆ จะเรียกว่าเป็นนักร้องงานเลี้ยงก็ว่าได้ เพราะว่าหลังๆเนี่ยมีงานแนวนี้ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ
บางคนรู้จักก็บอกถามต่อๆมาว่ารับไหมไปร้องไหมนี่ล่าสุดนี่เดี๋ยวก็จะมีงานเหมือนเขาเรียกอะไรนะงานวันเกิดผู้สูงอายุ <laughs> แล้วลูกเขามาจ้างอ่ะ ลูกมาจ้างเราไปร้องให้แม่เขาแบบให้งานของแม่เขา
อ๋อเป็น private อะไรอย่างงี้
เป็น private เป็นอย่างนี้บ่อย
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้เมื่อ2 ปีก่อนก็มีคนมาจ้างไปร้องที่โรงแรมนะโรงแรมดังๆโรงแรมหนึ่งแล้วก็จัดโต๊ะจีนแบบ10 โต๊ะให้วันเกิดแม่เขา
เป็นไงบ้างคะ feel นี้
มีความสุขมากก็คือคิดเลยว่าเขาชอบเพลงอะไรเพลงแบบเพลงสมัยเก่าๆอ่ะเนี่ยร้องได้เยอะไงคะ
อ๋อพี่กวางทำการบ้านเองเลยว่าจัด list เพลง
ทำกันบ้านเขาก็บอกเขาให้โจทย์มาว่าเขาอยากให้เซอร์ไพรส์แม่เขาเพราะแม่เขาชอบอังสุมารินมากแล้วก็ อยากได้เพลงประมาณแบบนี้แบบนี้ยุคนี้พี่กวางร้องได้ไหมได้เพลงเก่าๆอะไรเงี้ยมีคนก็มาถามว่าร้องเพลงด้วยเหรอแล้วแบบเป็นคนสนุกไง มันไม่ใช่ character อังสุมารินเนี่ย
อ๋อ
เวลาร้องเพลง
ใช่ตอนนั้นพี่กวางโชว์กีตาร์ก็จะเป็น feel หนึ่งเท่ๆเลย
แบบร็อกอะไรเท่ได้หรือว่าจะหวานจะเป็นอังสุมารินก็ได้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เพราะเรามีความเป็นนักแสดงด้วย
ทุกวันนี้ค่ะพี่กวางยังขยัน service แฟนคลับนะคะทั้งหน้าเก่าและรุ่นใหม่ บางคนเกิดไม่ทันนะคะ ตอนเป็นนางเอกเบอร์ต้นไม่เป็นไร ก็ไปโดนพี่กวางตกเข้าให้จากโซเชียลค่ะ เพราะว่ามีคอนเทนต์น่ารักน่ารักกับครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะกับลูกชายลูกสาวที่ตอนนี้อยู่วัยเรียนมหาวิทยาลัยด้วย แอบบอกไว้ค่ะว่ากำลังจะมีโปรเจกต์พิเศษทำด้วยกัน เน้นว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสังคมแน่นอน แล้วก็ขออ้อนๆนะคะ ถามถึงงานละครกันสักนิดหนึ่งนักแสดงมากฝีมือบอกว่าถ้าบทน่าสนใจเป็นประโยชน์กับผู้ชมเนี่ย say yes นะคะ โดยเฉพาะกับ ThaiPBS เนี่ยเคยมีคุยกันไว้บ้างก็ต้องรอลุ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ